พระราชพิธีสิบสองเดือน พระราชพิธีเดือนแปด ในเดือนแปดนี้ ตามพระราชพิธีที่มีมาในกฎมนเทียนบาน ได้บันทึกไว้ว่า เดือนแปดเข้าพระวสา เป็นการเข้าพรรษา โดยในรัชกาลที่ห้า มีการกล่าวถึงการตั้งพิธีใหม่ โดยมิได้เรียกว่าการพระราชพิธี เนื่องด้วย ไม่มีงานพิธีของพราหมณ์เข้ามาปะปน หากแต่เป็นงานพิธีพระราชกุศล ในเดือนแปดนี้ จะมีงานที่เกี่ยวกับทางพระพุทธศาสนา และพระมหากษัตริย์ พระประยุรวงศ์ พร้อมทั้งพระสนมกำนันนางใน จะต้องร่วมกันบำเพ็ญพระราชกุศล อันเป็นพิธีที่ได้รับอิทธิพลสืบเนื่องมาแต่มัชฌิมประเทศหรือประเทศอินเดีย ทั้งนี้พระภิกษุสงฆ์จะต้องจำพรรษาอยู่ณเมืองใดเมืองหนึ่ง หรือสถานที่แห่งใดสถานที่แห่งหนึ่ง มีอนุญาตให้ออกจาริกแสวงบุญหรือโปรดสัตว์ในช่วงวสันตฤดู หากภิกษุรูปใดออกดำเนินจาริกแสวงบุญหรือโปรดสัตว์ในช่วงระยะเวลาสามเดือนที่ให้เข้าจำพรรษา จะถือว่าภิกษุรูปนั้นต้องอาบัติทุกกฎ เพราะฉะนั้นเจ้าอาวาสหรือเจ้าอารามจะต้องดูแลและกำชับภิกษุที่อยู่ในโอวาทหรือที่เป็นพระลูกวัด มิให้ออกเดินทางไปในที่แห่งหนตำบลใด เป็นระยะเวลาสามเดือน โดยในระยะเวลาทั้งสามเดือนนี้ จะต้องทำการปวารณาตน ปัดกวาดเสนาสนะ ตักน้ำ ดูแลเสนาสนะ สถานที่ที่ตนจำพรรษาอยู่ตลอดระยะเวลาทั้งสามเดือน พร้อมทั้งทำการอธิษฐานปวารณาตนอยู่เสมอมิให้ขาด โดยในกาลก่อนตั้งแต่ครั้งสมัยกรุงเก่า ครั้นถึงเวลาเข้าพรรษา จะมีการผนวชพระภิกษุสงฆ์ ตามพระชนมพรรษาของสมเด็จพระมหากษัตริย์ พร้อมทั้งมีการผนวช พระบรมวงศานุวงศ์ พระประยุรวงศ์ และพระองค์เจ้า ในช่วงเข้าพรรษา โดยจัดเป็นงานพระราชพิธีที่สำคัญและยิ่งใหญ่ พระมหากษัตริย์ทรงเป็นประธานในพิธี โดยในการผนวดจะมีสมเด็จพระสังฆราชเป็นพระอุปัชฌาย์ และพระราชาคณะสำหรับประกอบพิธีผนวดจำนวน สามสิบ รูป ทั้งยังมีการแบ่งวันในการผนวด หากเป็นเจ้านายที่จะผนวดในคณะมหานิกาย จะต้องจัดอีกวันหนึ่ง และหากเป็นเจ้านายที่จะผนวดในคณะธรรมยุติกานิกาย จะต้องทำการผนวดในอีกวันหนึ่ง โดยมิให้ผนวดในวันเดียวกัน เนื่องด้วยการพระราชพิธีที่แตกต่างกัน
พระราชกุศลฉลองเทียนพรรษา ในงานพระราชพิธีถวายเทียนจำนำพรรษา ที่จะต้องมีการลงทุนเป็นอย่างมาก แต่ก็เป็นที่น่าชื่นชมยินดี ในพระราชกุศล และเป็นที่น่าอนุโมทนายิ่ง โดยจะยกเทียนจำนำพรรษา ขึ้นไปยังวัดในหัวเมืองต่างๆก่อน เพื่อให้ทันใช้ในงานพิธีจำนำพรรษา โดยประดับประดาเครื่องพิมพ์สีผึ้ง และหลังจากนำขึ้นไปให้หัวเมืองต่างๆเสร็จแล้ว จึงจะนำส่วนที่เหลือนั้นมาจัดที่กรุงเทพมหานคร โดยจะยกเข้ามาตั้งที่เฉลี่ยท้องพระโรง มีสายสิญจน์วงรอบ แล้วให้มีการสวดมนต์พระสงฆ์ราชาคณะจำนวน ยี่สิบ รูป เริ่มสวดมนต์ตั้งแต่วันขึ้น สิบสาม ค่ำ โดยใช้พระพุทธรูปปางห้ามสมุทรเป็นพระประธาน แล้วฉันเวรตามธรรมเนียม เสร็จการพระราชพิธีจึงได้เสด็จกลับพระบรมมหาราชวัง รุ่งขึ้นวันสิบสี่ค่ำ เลี้ยงพระ ก็คล้ายกับวันฉันเวรนั่นเอง แต่มีศุภรัตเข้ามาตะโกนทูลจำนวนเทียนที่หน้าพระสงฆ์ เพื่อจะให้ได้ทรงอนุโมทนา พระสงฆ์กลับไปแล้ว ทรงพระสุหร่ายประพรม และเจิมเทียนพรรษานั้นทุกเล่ม เจ้าพนักงานจึงนำไปตั้งในพระอุโบสถต่างๆ ตามที่มีกำหนด แล้วจึงได้เสด็จกลับพระบรมมหาราชวัง
ในวันขึ้นสิบห้าค่ำเวลาเช้า เสด็จพระราชดำเนินมายังวัดพระศรีรัตนศาสดาราม เลี้ยงพระสงฆ์ราชาคณะสามสิบรูป ทรงจุดเทียนพรรษาในวัดพระศรีรัตนศาสดาราม โดยใช้ไฟฟ้าส่องด้วยพระแว่นลงยาราชาวดี เพราะถือว่าเป็นไฟบริสุทธิ์ เป็นธรรมเนียมของชาวอินเดียประพฤติมาแต่โบราณ หลังจากนั้นก็ทรงบาตร ครั้นเสร็จแล้วจึงเสด็จออกทางพระที่นั่งอนันตสมาคม เสด็จขึ้นทางพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัย เสด็จทรงจุดเทียนพรรษาที่พระพุทธสิหิงค์ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม หอพระ และเสด็จพระราชดำเนินทรงจุดเทียนพรรษาวัดพระเชตุพน การเสด็จพระราชดำเนินถวายพุ่ม เมื่อพระราชทานแจกเทียนให้พระบรมวงศานุวงศ์ไปจุดตามวัดเสร็จแล้วเสด็จขึ้น เป็นสิ้นการในเวลาเช้า ในเวลาบ่ายวันขึ้นสิบห้าค่ำ เสด็จพระราชดำเนินพระพุทธมณเฑียร และพระพุทธรัตนสถาน พระที่นั่งบรมพิมานก่อน แล้วจึงเสด็จพระราชดำเนินวัดพระเชตุพน ทางพระที่นั่งอนันตสมาคม เสด็จขึ้นพระอุโบสถก่อน ทรงจุดเทียนพรรษา และถวายเครื่องสักการะเสร็จแล้ว จึงได้เสด็จพระราชดำเนินถวายเครื่องสักการะ ที่พระโลกนาถ แล้วทรงจุดเทียนพรรษา และถวายเครื่องสักการะในพระวิหารทั้งสี่ทิศ พระเจดีย์ทั้งสี่องค์ และพระพุทธไสยาสน์ แล้วเสด็จพระราชดำเนินออกทางประตูข้างการประเรียน ข้ามถนนไปตำหนักกรมสมเด็จพระปรมานุชิต ถวายเครื่องสักการะพระอัฐิ แล้วเสด็จพระราชดำเนินกุฏิพระพิมลธรรม ถวายพุ่มแต่เฉพาะองค์เดียว เพราะเหตุว่าพระพิมลธรรมเป็นผู้รักษาพระอัฐิ การเสด็จพระราชดำเนินวัดพระเชตุพนนี้ อยู่ประมาณชั่วโมงครึ่ง เสร็จการพิธีจึงได้เสด็จกลับพระบรมมหาราชวัง
วันแรมหนึ่งค่ำเวลาเช้า เสด็จพระราชดำเนินออกสดับปกรณ์กาลานุกาลเหมือนอย่างเดือนอื่นๆทุกคราว แปลกแต่มีเครื่องสักการะสำหรับเข้าพรรษา ทรงประเคนองค์ละตะลุ่ม เมื่อพระสงฆ์กลับแล้ว เสด็จพระราชดำเนินออกเปลื้องเครื่องพระมหามณีรัตนปฏิมากร การเปลื้องเครื่องมหามณีรัตนปฏิมากร ซึ่งมีกำหนดในเวลาเปลี่ยนฤดู ปีละสามครั้ง โดยตั้งแต่เดือนแปด แรมหนึ่งค่ำ เข้าวัสสานฤดู ไปจนถึงเดือนสิบสองขึ้นสิบห้าค่ำ ทรงเครื่องอย่างห่มดอง คือ ผ้าทรงนั้นทำด้วยทองคำเป็นกาบกาบ จำหลักลายประดับพลอยทับทิม ลายทรงข้าวบิณฑ์ เมื่อประกอบแล้วก็เหมือนหนึ่งผ้าทรงอย่างห่มดอง พระศกทำด้วยทองคำลงยาราชาวดีสีน้ำเงินแก่ ที่ปลายพระเกศาที่เวียนเป็นทักษิณาวัตร ประดับด้วยนิลเม็ดย่อมๆทั่วไป พระรัศมีลงยาราชาวดีสีต่างๆ ตั้งแต่เดือนสิบสองแรมหนึ่งค่ำ ไปจนถึงเดือนสี่ขึ้นสิบห้าค่ำ เป็นเหมันตฤดู เครื่องทรงเปลี่ยนเป็นผ้าทรงคลุม ผ้าที่คลุมนั้นทำด้วยทองคำเป็นหลอดลงยาราชาวดี ร้อยลวดเหมือนตาข่าย คลุมทั้งสองพระพาหา พระศกใช้คงเดิมไม่ได้เปลี่ยน ตั้งแต่เดือนสี่แรมหนึ่งค่ำ ไปจนถึงเดือนแปดขึ้นสิบห้าค่ำ เป็นคิมหันตฤดู ทรงเครื่องต้น เป็นเครื่องทองคำลงยาราชาวดี ประดับเพชรพลอยต่างๆ พระมงกุฎที่ทรง เป็นมงกุฎมีท้ายเทิดยอดประดับเพชรเม็ดใหญ่
ในวันแรมสองค่ำ เสด็จพระราชดำเนินวัดบวรนิเวศวิหาร แต่โดยมากมักจะเสด็จพระราชดำเนินเวลาค่ำ ทรงนมัสการพระชินสีห์ พระเจดีย์ พระศรีศาสดา แล้วจึงเสด็จพระราชดำเนินขึ้นบนพระตำหนักกรมพระปวเรศวริยาลงกรณ์ พระราชาคณะฐานานุกรมเปรียญในวัดบวรนิเวศนั้น รับเสด็จอยู่บนพระตำหนักพร้อมกัน ทรงถวายพุ่มทั่วทุกรูป แต่พระอันดับไม่ได้พระราชทานด้วย แล้วจึงประทับรับสั่งอยู่จนห้าทุ่มบ้าง สองยามบ้าง เสด็จพระราชดำเนินขึ้นบนพระบั้นหยาเป็นการเยี่ยมเยียนด้วยทุกปี การถวายพุ่มทั่วทั้งวัดแล้วจึงเสด็จพระราชดำเนินกลับมาถวายพุ่มที่วัดราชบพิตรและวัดราชประดิษฐ์ทั่วทั้งวัด เสด็จพระราชดำเนินแต่เวลาเย็นอยู่ยามหนึ่งแล้วจึงเสด็จกลับพระบรมมหาราชวัง อนึ่ง ในวันนักขัตฤกษ์เข้าพรรษาสามวันนี้ มีการสวดมหาชาติคำหลวงในพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามมาแต่โบราณ เรื่องมหาชาติคำหลวงนี้เป็นของพระบรมไตรโลกนาถได้ทรงเรียบเรียงขึ้นไว้ด้วย ทรงพระปรารภการสวดมหาชาติคำหลวงเป็นธรรมเนียมมีมาแต่ในแผ่นดินพระเจ้าทรงธรรม ในหนึ่งเรียกว่า โอ้เอ้พิหารราย ส่วนการนอกนั้นไม่มีอันใด เป็นอันจบด้วยการพระราชกุศลในเดือนแปด